ตอนนี้ลิซ่าก็ทำให้คนรู้จัก Celine จนแบรนด์กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่โตไวในกลุ่ม luxury น้องก็ได้เครดิตเรื่องนี้มาก เพิ่มยอดขายให้แบรนด์ตรงนี้เราว่าเป็นพอร์ตที่ดีสำหรับตัวน้องเข้ามาช่วงเปลี่ยนยุคพอดีเหมือนโตไปกับแบรนด์ด้วย จากคนที่ไม่เคยซื้อก็ซื้อคนไม่รู้จักก็รู้จัก Celine ตั้งแต่ก่อนลิซ่ามาเป็น จี บี เอ แต่โอ Celine ดูผู้ใหญ่มากมินิมอลแต่ก็ดูไปทางการสุดๆไม่ใช่แนวอะแต่พอเฮดี้เข้ามารู้สึกเลยว่าแบรนด์มีสไตล์ที่ขยายวงกว้างมากขึ้นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาโลโก้เก่ามาใช้ซึ่งฮิตมากสำหรับคนชอบของวินเทจยิ่งทำให้แบรนด์บูมมากกว่าเดิม ทำมาดีพอสมควรแต่มันเป็นแบรนด์เฉพาะกลุ่มกลุ่มผู้หญิงทำงานชอบสไตล์มินิมอลซึ่งลิซ่าเข้ามาทำให้แบรนด์เข้าถึงคนกลุ่มอายุน้อยลงในวงกว้างขึ้นกว่าคนกลุ่มเดิมซึ่งลิสก็ทำได้ดีทีเดียวค่ะส่วนตรงนี้ในวงการแฟชั่นน้องก็เพราะตัวเองในฐานะ จี บี เอ ที่ทำให้แบรนด์มาไกลขนาดนี้จริงๆเราก็เห็นด้วยนะคะเรื่องแบรนด์ไม่ค่อยมีงานและแบรนด์เหมือนเน้นยูนิเซ็กหรือ Men's Collection มากกว่าแต่แบรนด์ให้ความสำคัญลิซ่ามากอยู่ถึงให้เดินบนรันเวย์ถึงสองครั้งเลยค่ะลิซ่าไม่พูดเยอะนะคะแต่ใส่ Celine ทั้งชุดซ้อมหนักแน่ๆเลยสู้ๆค่ะ Celine ให้เกียรติลิซ่ามาตลอดและลิซ่าก็รักเอดี้น้องและเอดี้ทำงานร่วมกันแบบไว้ใจและเคารพในตัวตนของทั้งคู่น้องลิสมีความสุขที่ได้ทำงานกับเอดี้เพราะเอดี้รักในความเป็นตัวเองของลิซ่าอยากให้แฟนคลับเคารพและให้เกียรติ Celine แบบที่น้องลิสทำจัง